ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเมมูเตลูนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าสิ่งที่คุณคาดหวังนะคะ จะสำเร็จในเดือนกันยายนนี้ไหมนะคะ สิ่งที่คุณคาดหวังนะคะ จะสำเร็จในเดือนกันยายนนี้ไหมนะคะ ด้วยชุดนะคะ ข้อความจากนางฟ้านะคะ Message from the Fairy นะคะ เรามาดูกันเลยนะคะว่าไพ่นางฟ้านะคะ จะให้คำตอบว่าอะไรนะคะ ว้าว yes นะคะ สิ่งที่คุณคาดหวังนะคะ จะสำเร็จแน่นอนนะคะ yes นะคะ คุณทำได้นะคะ ประสบความสำเร็จแน่นอนนะคะ แล้วก็เรามาดูต่อว่าเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะว่าไพ่อยากแนะนำอะไรนะคะในชุดสี ชมพูนะคะ ไพ่อยากแนะนำอะไรกับคุณสู่ความสำเร็จนี้นะคะ สู่ความสำเร็จนี้ ทำอย่างไรถึงจะประสบความสำเร็จนะคะ Opportunity โอกาสทองนะคะ มาถึงคุณแล้วนะคะ ขอให้คุณรีบคว้าไว้นะคะ สร้างโอกาสที่ดีให้กับตัวเองนะคะ สร้าง เขาเรียกว่าอะไร สร้างสิ่งแวดล้อมที่รองรับโอกาสนี้ให้ได้นะคะ ต้องแปลนะ <laughs> ต้องแปลไทยเป็นไทยนะ Helpful people นะคะ ทุกคนรอบข้างคุณนะคะ เขาพร้อมที่จะช่วยเหลือสนับสนุนคุณนะคะ ว้าว Big Happy Change นะคะ การเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ที่จะนำความสุขมาให้กับคุณนะคะ การเปลี่ยนแปลงที่จะทำให้คุณมีความสุขนะคะ อย่างมากเลยทีเดียวนะคะ จะเกิดขึ้นกับคุณในเร็วๆนี้นะคะ ความสำเร็จที่คุณคาดหวังไว้นะคะ ประสบความสำเร็จแน่นอนนะคะ แม่หมอขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนเลยนะคะ